ทุกวันนี้การจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อหาสินค้าต่างๆ เราสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายโดยแทบจะไม่ต้องออกจากบ้านกันเลยนะคะ หนึ่งในช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายๆ ก็คือเว็บไซต์ที่ให้เราเลือกช็อปสินค้าที่ต้องการได้ เพียงแค่เรามีมือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเว็บไซต์สหพานิชอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบาย ในการเลือกซื้อสินค้า หรือติดต่อธุรกรรมต่างๆ กับสหพานิชค่ะ โดยคลิปนี้เราจะพูดถึงส่วนประกอบหลักๆของเว็บไซต์สหพานิชเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพรวมของเว็บไซต์กันก่อน โดยสามารถติดตามรายละเอียดการใช้งานในแต่ละส่วนได้จากคลิปต่อๆไปนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าใช้งานเว็บไซต์สหพานิชได้จากหลายช่องทาง อาทิ เข้าจากโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ โดยพิมพ์ Sahapanich .com เป็นภาษาอังกฤษในช่อง URL เข้าจากเมนูใน Line @สหพานิชหรือใน Line @สหคอนเน็กก็ได้เช่นกันค่ะ หรือลูกค้าบางท่านที่เคยติดตั้งแอปพลิเคชันสหพานิชไว้ในมือถือ ทั้งระบบ Android และ iOS หลังจากอัปเดตแล้ว เมื่อเข้าใช้งานระบบก็จะนำท่านไปที่เว็บไซต์สหพานิชโดยอัตโนมัติค่ะ เริ่มกันที่เมนูหมวดหมู่สินค้า แตะที่เมนู 3 ขีดมุมบนซ้ายของจอ เพื่อเข้าถึงหมวดหมู่สินค้าที่ต้องการ หรือจะใช้เครื่องมือแว่นขยายเพื่อพิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการค้นหาก็ได้ค่ะ แบนเนอร์แคมเปญการขายแสดงโปรโมชั่นที่กำลังจัดอยู่ในปัจจุบัน แตะที่ภาพแคมเปญเพื่อเข้าดูรายละเอียดสินค้าที่ร่วมรายการ โดยสามารถเลือกดูตามสัญลักษณ์ของสินค้าแต่ละประเภทที่แสดงอยู่ใต้ภาพแบนเนอร์ เมนูทางลัดเพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเว็บไซต์ เช่น บัญชีสมาชิก เพื่อเข้าถึงข้อมูลประวัติการใช้งานต่างๆของลูกค้าสหพานิช รถของฉัน เพื่อเข้าถึงข้อมูลรถจักรยานยนต์ที่ลูกค้าซื้อจากสหพานิช สินค้ามือสอง แสดงข้อมูลสินค้าราคาพิเศษสภาพดี ราคาย่อมเยา ศูนย์บริการ สำหรับแจ้งซ่อมสินค้าติดตามงานซ่อม และตรวจเช็คเงื่อนไขการรับประกันสินค้า กล่องข้อความรับทราบการแจ้งอัปเดตสถานะงานต่างๆ ที่ลูกค้าใช้บริการกับสหพานิช ผ่อน 0% เลือกซื้อสินค้าโปรโมชั่นผ่อน 0% จากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ สินค้าต่อแลก แสดงสินค้าที่มีแคมเปญต่อแลก นำเครื่องเก่ามาเป็นส่วนลดให้ราคาสูง และของรางวัล แต้มสะสมจากการซื้อสินค้าและใช้บริการ นำมาแลกของรางวัลพิเศษมากมาย Line แอดสหพานิช เชื่อมโยงไปยังระบบ Line แอดสหพานิชเพื่อแชทพูดคุยกับพนักงาน ตัวแทนจำหน่าย แสดงข้อมูลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสหพานิชใกล้บ้านท่าน สถานที่ตั้ง ข้อมูลที่ตั้งโชว์รูมสาขาของสหพาณิชย์ในจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน และเชียงราย สินค้าโปรโมชั่น flash sale เลือกช็อปสินค้าลดราคาสุดพิเศษจำนวนจำกัด และภายในเวลาที่กำหนด หมุนเวียนสินค้าใหม่ๆ มาลดพิเศษหน้าเว็บกันเป็นประจำ เข้ามาดูทุกวัน รับโปรโมชั่นดีๆทุกวัน เลือกตามสินค้า ค้นหาสินค้าที่ต้องการได้ง่ายๆ ตามประเภทสินค้า เลือกตามยี่ห้อ ค้นหาสินค้าแบรนด์ดังที่ต้องการได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิก สินค้าขายดี อยากรู้ว่าอะไรขายดีเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจเลือกดูได้ค่ะ สินค้าแนะนำ สินค้ามาใหม่กำลังจัดโปรโมชั่น หรือกำลังได้รับความนิยมนำมารวมกันไว้ตรงนี้แล้ว ติดตามชมคลิปเจาะลึกการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ในเว็บไซต์สหพาณิชย์ ได้ที่เพจ Facebook สหพาณิชย์เชียงใหม่ YouTube สหพาณิชย์ และ Line แอดสหพาณิชย์ ให้การช็อปเป็นเรื่องง่ายๆ กับสหพาณิชย์ดิจิทัลไลฟ์